สวัสดีครับ พบกับผมเฮียซ้งอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ทีเด็ดฟุตบอลมันๆ จัดหนักจัดเต็มที่สนับสนุนโดย 388go.com โปรดระวังนะครับผมเว็บปลอมตอนนี้กำลังระบาดของแท้ต้อง @388go v2 เท่านั้นนะครับผมเฮียได้ปักหมุดลิงก์แท้ๆเลยนะครับผมไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างแล้วนะครับ หลังจากกดที่ลิงก์ด้านล่างแล้วนะครับผมจะได้รับสิทธิ์เข้ากลุ่มเฮียซ้งรับทีเด็ดกันไปยาวๆกันเลยนะครับ
ไปกันที่คู่แรกนะครับในศึกไทยลีก 2 นะครับ สุโขทัยจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของราชประชา FC นะครับคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 6 โมงเย็นของวันนี้ สุโขทัยเจ้าบ้านตอนนี้อยู่อันดับ 2 นะครับเป็นรองจ่าฝูงอยู่นั่นเองลงเล่นทั้งหมด 13 นัด ชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 2 ยิงได้ 31 เสียไป 20 ประตูมี 25 คะแนน ส่วนทีมเยือนอย่างราชประชานะครับตอนนี้อยู่อันดับ 15 อยู่ในโซนสุ่มเสี่ยงที่จะร่วงไปอยู่โซนที่ต้องลุ้นหนีตกชั้นนะครับ ลงเล่นไปทั้งหมด 13 นัดชนะ 1 เสมอ 8 แพ้ไป 4 ยิงได้ 11 เสียไป 17 ประตูมี 11 คะแนน ผลงานล่าสุดของสุโขทัยคือการบุกไปแพ้ให้กับอุดรธานี FC 4-1 ส่วนราชประชานะครับเปิดบ้านเอาชนะขอนแก่น FC 2-0 คู่นี้ถือว่าเป็นการเจอกันในครั้งแรกก็ว่าได้นะครับเกมนี้เนี่ย ถ้าเราดูจากสถิตินะครับสุโขทัยเนี่ยเล่นในบ้านแข็งแกร่งมากๆ 7 เกมในบ้านชนะ 6 เสมอ 1 ยิงได้ถึง 21 ประตูเสียไปเพียงแค่ 7 ประตูเท่านั้นนะครับค่าเฉลี่ยคือเกมละ 1 ลูกเท่านั้นเองนะครับถือว่าสุโขทัยเล่นในบ้านแข็งแกร่งมากๆส่วนเกมเยือนของราชประชานะครับย่ำแย่นะครับ 7 เกมไม่เคยชนะใครนอกบ้านเสมอได้ 4 และแพ้ไปถึง 3และการแพ้ 3 นัดเนี่ยคือ 3 นัดหลังสุดในการเล่นนอกบ้านของราชประชาซะด้วยซ้ำนะครับเกมนี้เนี่ยดูจากสถิติภาพรวมต่างๆแล้วนะครับเรามาดูสถิติการเล่นในบ้านของสุโขทัยช่วงหลังสุโขทัยเล่นในบ้านเนี่ยชนะไม่ขาดนะครับเกมล่าสุดเล่นในบ้านเฉือนเอาชนะนครปฐม FC ไปได้แค่2-1 ดังนั้นเนี่ย จึงมองว่าคู่นี้ก็ค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงพอสมควรนะครับแต่ถ้าจะให้เลือกเชียร์ยังมองว่าวันนี้นะครับสุโขทัยน่าจะชนะได้นะครับอาจจะลุ้นได้ถึงเม็ด2ก็มองว่าสุโขทัยในบ้านอย่างดีอยู่นั่นเองราชประชานอกบ้านไม่ดีเลยนะครับเลือกเชียร์ไปทางเจ้าบ้านสุโขทัยนะครับ คู่ต่อมานะครับในศึกไทยลีก 2 หรือว่าไทยแชมเปี้ยนชิพนะครับชัยนาทฮอร์นบิลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแพร่ยูไนเต็ดคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 6:30 นของเย็นวันนี้ชัยนาทตอนนี้อยู่อันดับ 7 ลงเล่นทั้งหมด 13 นัดชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 5 ยิงได้ 22 เสียไป 19 ประตูมี 20 คะแนน ส่วนแพร่ยูไนเต็ดตอนนี้อยู่อันดับ 5 ลงเล่นทั้งหมด 12 นัดชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ไปเพียงแค่ 2 นัด ยิงได้ 18 เสียไป 10 ประตูมี 22 คะแนน ผลงานล่าสุดของทางชัยนาทคือการบุกไปเฉือนเอาชนะนครปฐม FC 1-0 ส่วนแพร่นะครับเปิดบ้านเสมอกับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ด2-2 คู่นี้เจอกันล่าสุดเมื่อวันที่ 31 มีนาที่ผ่านมาเกมนั้นแพร่เป็นฝ่ายเฉือนเอาชนะไปได้2-1 ส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันในบ้านของชัยนาทฮอลบิลนะครับเจอกันเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ปี 2020 เกมนั้นชัยนาทเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้1-0 แต่ทว่าเกมนั้นแพร่โดนใบแดงไป 1 คนนะครับจะแพ้มันก็ไม่แปลกเกมนี้นะครับมองว่าเจ้าบ้านนะครับอย่างชัยนาทเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ ลุ่มๆดอนๆนะครับลงเล่นในบ้านไปแล้ว 6 นัด ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิงได้ 8 เสียไป 8 ประตู ส่วนแพร่เนี่ยเล่นนอกบ้านเนี่ยหนักเสมอนะครับแต่ไม่เคยแพ้ใครเลยก็ว่าได้นะครับ4 เกมนอกบ้านของแพร่ชนะ 1 เสมอ 3 ยิงได้ 2 เสียไป 1 ถือว่าค่อนข้างเหนียวแน่นมากๆและเกมนี้นะครับถ้ามองแล้วเนี่ยยังมองว่าคู่นี้โอกาสออกเสมอค่อนข้างจะสูงนะครับแต่ถ้าจะให้เลือกเชียร์ว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะมองว่าเกมนี้แพร่นะครับมีโอกาสที่จะบุกมาเอาชนะชัยนาทฮอร์นบิลไปได้นั่นเองนะครับให้เลือกเชียร์ไปทางทีมเยือนอย่างแพร่ยูไนเต็ดนะครับ คู่ต่อมาในศึกไทยลีก 2 นะครับเชียงใหม่ FC จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของตราด FC คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 1 ทุ่มของค่ำคืนนี้นะครับเชียงใหม่เจ้าบ้านตอนนี้อยู่อันดับ 13 ลงเล่นไปทั้งหมด 11 นัดชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ไป 5 ยิงได้ 13 เสียไป 17 ประตูมี 12 คะแนนส่วนตราด FC ฤดูกาลนี้ถือว่าฟอร์มดีมากๆนะครับเป็นจ่าฝูงแบบไร้พ่ายด้วยนะครับลงเล่น 13 นัดชนะ 11 เสมอ 2 ยังไม่เคยแพ้ใครยิงได้ 25 เสียไป 8 ประตูมี 35 คะแนนทิ้งห่างอันดับ 2 อย่างสุโขทัยถึง 10 คะแนนด้วยกันนะครับผลงานล่าสุดของทางเชียงใหม่คือการบุกไปแพ้ให้กับลำปาง 1-0 ส่วนตราดนะครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะระนองยูไนเต็ดไป 1-0 คู่นี้เจอกันล่าสุดเป็นศึก FA คัพนะครับในบ้านของตราดแล้วก็เป็นตราดที่เอาชนะไปได้ 1-0 เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ปี 2021 ก็คือช่วงต้นปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ เกมนี้เนี่ยถ้าเราดูจากสถิติในบ้านนะครับของทางเชียงใหม่ โอ้โหเชียงใหม่เล่นในบ้านไม่ค่อยดีเลยนะครับเล่น5นัดชนะ2แพ้ไปถึง3ยิงได้7เสียไป10ประตูเก็บได้แค่6คะแนนในบ้านตัวเองส่วนเกมนอกบ้านของตราดนะครับถือว่ายอดเยี่ยมมากๆ6เกมนอกบ้านของตราดชนะได้4เสมอ2และยังไม่เคยแพ้ใครนอกบ้านเลยนะครับยิงได้10เสียไป4ประตูเกมนี้เนี่ยแน่นอนนะครับดูจากสถิติและภาพรวมต่างๆตราดดูค่อนข้างจะเหนือกว่านะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจคือช่วงหลังนะครับตราดเนี่ยไม่สามารถชนะคู่แข่งได้เกิน2ลูกเลยนะครับการที่ชนะคู่แข่งได้เกิน2ลูกในเกมล่าสุดเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่26 กันยาเกมนั้นตราดเป็นฝ่ายเปิดบ้านถล่มอยุธยายูไนเต็ดไป4-0 ดังนั้นนะครับคู่นี้บอกได้คำเดียวว่าให้ดูราคานะครับถ้า1ลูกเนี่ยดีไม่ดีเนี่ยตราดอาจจะไม่ผ่านได้นะครับแต่ ยังไงแล้วนะครับถ้าจะให้เลือกเชียร์ยังมองว่าอยู่จ่าฝูงดูดีกว่านั่นเองนะครับถ้าจะให้เลือกเชียร์นะครับก็บอกตามตรงว่าขอเลือกเชียร์ไปที่ตราดดีกว่านั่นเองนะครับสำหรับคู่นี้ คู่ต่อมาในศึกไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกหนองบัวพิชยะจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ BG ปทุมแชมป์เก่าจากฤดูกาลที่แล้วนะครับคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 1 ทุ่มของค่ำคืนนี้นะครับหนองบัวพิชยะตอนนี้อยู่อันดับ 8 ลงเล่นทั้งหมด 12 นัดชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 4 ยิงได้ 13 เสียไป 11 ประตูมี 18 คะแนนส่วน BG ปทุมตอนนี้อยู่อันดับ 3 ลงเล่นทั้งหมด 12 นัดชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิงได้ 15 เสียไป 9 ประตูมี 26 คะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่าง True Bangkok United อยู่ 3 คะแนนและแข่งน้อยกว่า 1 นัดนะครับผลงานล่าสุดของหนองบัวพิชยะคือการเปิดบ้านเฉือนเอาชนะประจวบ FC 1-0 ส่วน BG ปทุมผลงานล่าสุดเปิดบ้านเฉือนเอาชนะสมุทรปราการซิตี้ 1-0 คู่นี้เจอกันล่าสุดเนี่ยสมัยที่ทั้งคู่อยู่กันที่ไทยลีก 2 นะครับตอนนั้นเนี่ย BG ปทุมเป็นฝ่ายบุกมาเอาชนะไปได้3-1 ในบ้านของหนองบัวพิชยะนี่แหละครับเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมปี 2019 เกมนี้นะครับถ้าเราดูสถิติ หรือว่าดูอันดับคร่าวๆนะครับแน่นอนหนองบัวพิชยะดูสู้ไม่ได้แต่พอมาดูลึกๆแล้วนะครับ หนองบัวพิชยะเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีมากนะครับเล่นในบ้าน 7 นัดชนะ 5 แพ้ไปเพียงแค่ 2 นัดยิงได้ 10 เสียไป 5 ประตูส่วน BG ปทุมเล่นนอกบ้านมา 4 เกมนะครับ ก็ชนะ 2 เสมอ 2 ยังไม่เคยแพ้ใครก็ดูทรงเนี่ยค่อนข้างจะ เหนื่อยพอสมควรนะครับในการออกมาเล่นนอกบ้านของ BG ปทุมดังนั้นนะครับเกมนี้จึงมองว่าทางหนองบัวพิชยะเนี่ยเล่นในบ้านค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นในเกมที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีเจ็บไม่มีแบนนะครับถือว่าค่อนข้างจะฟิตสมบูรณ์ส่วนทาง BG ปทุมนะครับก็ไม่มีเจ็บหรือแบนเพิ่มเติมนะครับก็ถือว่ามีขุมกำลังที่ดีเลยนะครับสำหรับวิทมาแต่ยังไงแล้วยังให้เครดิตไปทางเจ้าบ้านอย่างหนองบัวพิชยะมองว่าค่อนข้างเหนียวแน่นเกมนี้น่าจะจบเสมอขอเลือกเชียร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างหนองบัวพิชยะนะครับคู่สุดท้ายนะครับเราไปกันที่ศึก FA คัพอังกฤษนะครับสต็อกพอร์ตจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโบตันวันเดอเรอร์เป็นการ rematch นะครับหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยเสมอกันไป2-2 ในบ้านโบตันคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 02:45 ของค่ำคืนนี้นะครับสต็อกพอร์ตเจ้าบ้าน ก็ถือว่าผลงานล่าสุดเนี่ยเล่นในระดับเนชั่นลีกนะครับอันดับเนี่ย ก็ถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับสต็อกพอร์ตผลงานล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับบรอมเล่1-1 ส่วนโบตันนะครับเป็นจ่าฝูงของลีกวันอยู่ในตอนนี้แล้วผลงานล่าสุดก็ถือว่าดีมากนะครับเปิดบ้านเอาชนะครูอเล็กซานดรา2-0 อย่างที่บอกไปนะครับคู่นี้เนี่ยเป็นการ rematch กันหลังจากที่เกมแรกเนี่ยเสมอกันในบ้านโบตันมา2-2 เกมนี้บอกได้คำเดียวว่าสต็อกพอร์ตไม่มีอะไรจะเสียนะครับถ้าไปดูในส่วนของ line up ผู้เล่นเนี่ยสต็อกพอร์ตเนี่ยเกมที่ผ่านมาไม่มีเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเพิ่มเติมนะครับแล้วก็กองหน้าอย่างสกอตควิกลี่นะครับก็ยิงได้ด้วยเรียกได้ว่ามีความมั่นใจแน่นอนนะครับส่วนทางโบตันเนี่ยเกมที่ผ่านมานะครับ ก็ไม่มีเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมนะครับมีโอกาสที่จะใช้ชุดใหญ่ถ้าอยากจะเข้าสู่รอบต่อไปให้ได้นะครับและกองหน้าอย่างอามาดูบากาโยโกเนี่ยก็ยิงได้ด้วยนะครับกำลังมั่นใจเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับใน มานั่งสำรองนะครับอย่างนาธานเดฟูเนโซนะครับคนนี้เนี่ยเคยโลดแล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกนะครับกับแอสตันวิลล่าแต่ ฟอร์มไม่ปังสักทีนะครับจนต้องโดนปล่อยยืมไปเรื่อยๆนะครับจนตอนนี้เนี่ยพเนจรมาอยู่กับทางโบตันนะครับมองว่าสำรองของโบตันเนี่ยถือว่ามีทีเด็ดเหมือนกันดังนั้นนะครับมองว่าโบตันถ้าตื้อๆตันๆเนี่ยนาธานเดลฟูเนโซเนี่ยน่าจะเป็นตัวแปรสำคัญที่พาโบตันเฉือนเอาชนะทางสต็อกพอร์ตได้ในเวลา 90 นาทีนะครับถ้าเลือกเชียร์มองว่าวันนี้โบตันเก่ากว่านั่นเองนะครับขอเลือกเชียร์ไปทางทีมเยือนอย่างโบตันวันเดอเรอร์นะครับ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับทีเด็ด 5 ทีมสำหรับค่ำคืนนี้สรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับทีเด็ด 5 ทีมในค่ำคืนนี้นั่นก็คือสุโขทัย FC แพร่ ยูไนเต็ดตราด FC หนองบัวพิชญ FC และสุดท้ายโบตันวันเดอเรอร์นะครับ
อย่าลืมนะครับผม หากชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดในทุกๆวันนะครับผมและใครอยากสนับสนุนเฮียซ้งให้ได้ทำคลิปต่อๆไปกันแล้วก็เฮียขอฝากสปอนเซอร์ของเฮียไว้ด้วยนะครับผมกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ